ค่ะ ก็ขอสวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมช่องละออง channel นะคะ ค่ะ วันนี้แอดก็ได้มีโอกาสมาขึ้นเนิน 400 อีกรอบนะคะ ท่านผู้ชม แอดก็อยากจะสรรหาคลิปดีๆ ไปฝากท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มากันประมาณสี่คนนะคะ ท่านผู้ชม พี่อินก็มานะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปขอโชคขอลาภกับพี่อินกันนะคะ ค่ะ แอดก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการสรรหาคลิปดีๆ ให้กับละออง channel ด้วยนะคะ ค่ะ แอดก็ขอขอบคุณมากๆ นะคะ ที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ทางขึ้นไปกราบไหว้พระพุทธรูปองค์ดำนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมคะ แอดก็ได้มาจุดธูปอธิษฐานขอโชคขอลาภกับพระพุทธรูปองค์ดำกันนะคะ พร้อมกับพี่อินกันนะคะ ท่านผู้ชม ก็กำลังจุดธูปนะคะ แอดก็ให้ท่านผู้ชมตั้งจิตอธิษฐานค่ะ เผื่อว่าพระพุทธรูปองค์ดำท่านจะประทานโชคลาภให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านอีกรอบนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าท่านก็เคยให้แม่นมาหลายต่อหลายงวดนะคะ ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็ได้สามตัวตรงๆ นะคะ จากตัวเลขที่ว่าจุดธูปเสี่ยงทายได้สามตัวตรงๆ นะคะ ท่านผู้ชม วันนี้แอดก็จะมาจุดธูปเสี่ยงทายดูอีกรอบนะคะ ท่านผู้ชมคะ เผื่อว่าท่านจะให้โชคลาภอีกนะคะ ก็อยากจะหาโชคหาลาภไปฝาก FC นะคะ วันนี้ก็เลยเดินทางขึ้นมาขอโชคขอลาภอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชม แอดก็จะจุดธูปเสี่ยงทายเองนะคะ นี่นะคะ ท่านผู้ชม แอดก็จะพรมน้ำหอมให้กับพระพุทธรูปนะคะ ท่านผู้ชม หลังจากนั้นก็จะจุดธูปเสี่ยงทายนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันดีกว่านะคะ ท่านผู้ชมว่าจะตัวเลขจากจุดธูปเสี่ยงทายจะได้ตัวไหนกันนะคะ ค่ะ แอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ ก็ขึ้นอยู่กับโชคและวาสนาของแต่ละท่านด้วยนะคะ แต่แอดก็ได้แต่ภาวนาขอให้เป็นตัวเลขที่ใช่และมีโชคทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ มาขอโชคไปฝาก FC นะคะ สาธุ ค่ะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชม วันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปส่องดูตัวเลขกับจุดธูปเสี่ยงทายนะคะ ท่านผู้ชมคะ เมื่อกี้แอดก็เป็นคนจุดธูปเสี่ยงทายเองนะคะ เดี๋ยวเราไปส่องใกล้ๆ กันนะคะ ท่านผู้ชมคะ เนี่ยนะคะ ตรงรอยพระพุทธบาทนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าจุดธูปเสี่ยงทายก็เคยให้แม่นมาแล้วนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ท่านผู้ชม วันนี้ก็เลยอยากจะมาขอโชคขอลาภอีกรอบนะคะ ท่านผู้ชม จากจุดธูปเสี่ยงทายนะคะ เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมก็ส่องไปกับแอดนะคะ เมื่อกี้แอดก็จุดเองนะคะ ท่านผู้ชมคะ แอดก็มาไหว้เองนะคะ แอดก็อธิษฐานขอจากพระพุทธรูปองค์ดำนะคะ ท่านผู้ชม ขอว่าให้แอดมีโชคมีลาภ แอดมาขอโชคขอลาภไปฝาก FC ทุกท่านนะคะ เผื่อว่าพระพุทธรูปจะดลจิตดลใจประทานโชคลาภให้กับแอด แล้วก็แฟนช่องทุกท่านนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ตัวเลขก็ขึ้นแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะ 04 นะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวรอลุ้นข้างล่างกันนะคะ ท่านผู้ชมคะ รอลุ้นไปพร้อมกันนะคะท่านผู้ชมคะ แอดว่าน่าจะเป็น 048 นะคะท่านผู้ชม ใช่ไหมนะ
ใช่
เนาะ คล้ายๆ เลข 8 เนาะ
ท้าย 8
ใช่ 8 จริงๆ ด้วยค่ะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็จุดธูปเสี่ยงทายนะคะ แอดจุดเองนะคะท่านผู้ชม แอดมาขอเองนะคะวันนี้นะคะ เพื่อท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มองเห็นเป็น 048 นะคะท่านผู้ชมคะ ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าจุดธูปเสี่ยงทายก็เคยได้ตรงๆ สามตัวมาแล้วนะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานะคะ วันนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภไปกับการจุดธูปเสี่ยงทายในครั้งนี้นะคะ ก็ขอให้ FC และแฟนช่องมีโชคมีลาภกันทุกท่านนะคะ ค่ะ แอดก็ขอให้โชคดีค่ะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปขอโชคขอลาภกันอีกดีกว่านะคะท่านผู้ชม
แป้งเนี่ยเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเรา
พี่อิน เมื่อกี้สามตัวเห็นเป็นตัวไหนคะ
เป็น
เดี๋ยวเราไป
492
คอยดูนะคะ
492 เนาะ ทีแรกก็ดูมองเห็น 49 เนาะ ค่ะ
พอมองไปมองมาอีกทีก็เลข 2 ออกมาทีหลัง
อ๋อ พอดูไปดูมาก็เห็นเลข 2 ขึ้นมาอีกนะคะท่านผู้ชม สามตัวก็มองเห็นเป็น 492 นะคะท่านผู้ชม พี่อินมองเห็นเองนะคะ
เลข 4 นี่หนึ่ง เก้า เหมือนแย
ยังอยู่เหมือนเดิมไหมคะพี่อิน
ยัง ไหนก่อน
ไหนเลข 2 อยู่ตรงไหนคะ
มานั่งฝั่งนี้สิ จะได้มองเห็นชัด
เลข 2
สับนะ ฮะ สับนะ
สับแช่
เอาพี่อินช่วยชี้บอกท่านผู้ชมใกล้ๆ หน่อยค่ะพี่อิน
สองต้องอัพลบให้ได้ นี่ นี่เป็นเลข 4 นี่ก็เป็นเลข 9
อ๋อ เลข 4 กับเลข 9 เนาะ แล้วก็เลข 2 จ้ะ
เลข 2 จะไม่ค่อย
โอ้ มันขึ้น 2 บาทเนี่ย
อ๋อ
เลข 325 นะ
ค่ะ ท่าน
นี่
ขึ้นยังเนี่ย เอง
นี่
ยังขึ้นไป นี่
เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชม ตรงจุดนี้พี่อินก็มองเห็นเป็น 492 นะคะ ท่านผู้ชมคะ
ที่ชัดมากๆ ก็ 4 กับ 9
4 กับ 9 เนาะ พี่อินเนาะ
ถ้าสองตัวนะ
จ้ะ
ถ้าตรงนี้มันจะเป็นเลข 2
492 ก็ลองนำไปซื้อแล้วก็ตัดหน้าตัดหลังดูนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าตรงรอยพระพุทธบาทก็เคยให้โชคมาหลายต่อหลายงวดนะคะ ท่านผู้ชม ซึ่งงวดก่อนแอดก็มาขอก็ได้สองตัวตรงๆ เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม ได้ 77 ช่วงนั้นมองเห็นเป็น 877 เนาะ ก็ถ้าใครนำไปซื้อตัดหน้าตัดหลังเอาก็คงจะมีโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะ
โอ้ย มาพี่บ่าว มาครับ
ก็ลำเศร้าอะ
ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะคะ ท่านผู้ชม เผื่อว่ารอยพระพุทธบาทจะให้โชคอย่างต่อเนื่องนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปขอโชคขอลาภกับคุณน้องกันนะคะ ท่านผู้ชมคะ ไหนเห็นเป็นตัวไหนคะคุณน้อง
ตรงนี้ 2 ค่ะ
เห็นเป็นเลข 2 เนาะ
ตรงนี้ 5 ค่ะ
อ๋อ
ตัวใหญ่มากเลย 2 5
ค่ะ ค่ะ
เห็นเหมือนเดิม
เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชม ตรงจุดนี้คุณน้องก็มองเห็นเป็น 2 กับ 5 นะคะ ท่านผู้ชม ก็ลองส่องไปกับคุณน้องนะคะ ท่านผู้ชมคะ เผื่อว่า
ตัวใหญ่มากเลย
รอยพระพุทธบาทจะให้โชคอีกนะคะ ท่านผู้ชม
2 5
มองเห็นเป็น 2 กับ 5 เนาะ
จ้ะ
ชัดมากๆ นะคะ ท่านผู้ชม ก็ส่องไปด้วยกันนะคะ เผื่อว่าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะมองเห็นแตกต่างกันนะคะ แอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมส่องด้วยสายตาตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าสายตาของคนเราก็จะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม ต่างคนต่างก็มองเห็นคนละตัวนะคะ ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะคะ ท่านผู้ชม เผื่อว่าจะเป็นตัวเลขที่นำโชคก็เป็นได้นะคะ ค่ะ แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ